สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ ว่าอีกแล้ววันนี้เสียงอาจจะเบานิดหน่อย ก็วันนี้จะมารีวิวเป็น เขาเรียกอะไรอะ วันนี้ นี่ มันมี ที่เราจะทำบ้านให้เขาแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดูนะ แต่บ้านของเขา ก็คือไม่ได้ สอนทำบ้านให้อ่ะเนาะ นี่ บ้านเขา อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ อันนี้เป็นเบาะรองนั่งนะเดี๋ยว ดูก่อน โอเคมีสองตัวด้วยกันนะคะทำเตียงให้แล้ววันนี้จะเป็นหัวเตียงตัวนี้นะคะ มีชื่อตามตัวเลยชื่อว่าโมจิโมจินะแต่เป็นเสียงรบกวนแต่ยังไงก็ขออภัยนะคะชื่อโมจิโมจิ สีฟ้าชมพูเนาะ อันนี้จะเป็นสีใส ชื่อโมนิโมนิตั้งชื่อตามตัวเลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแค่ตัวเดียวก่อนนะว่ามันโดนแดดแล้วจะเป็นสีอะไร ไป อยู่หน้าบ้านเรียบร้อย รู้สึกว่ามองไม่ค่อยเห็น แต่แป๊บนะ ไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยมันมาโดนแดดสักครั้งเลย มันเป็นสีเหลืองอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ บ้านเป็นสีเหลือง ก็คือว่า วันนี้เนี่ยไม่เคยจะเอามาโดนแดดสักครั้งเลย โอเคเพราะว่าไม่คิดว่า มันจะเป็นสีเหลืองได้อ่ะ นะคะ นี่นะ อุ้ยย่าโมนิกิ้งตกไปแล้วอะค่ะ อุ้ยตาเรียงเนี่ย ตกอีกแล้วว่ะ โชคดียังไม่ตายนะ ก็คือว่าเมื่อกี้มันได้กลิ้งตกลงไป สีเหลือง อันนึงนะคะ โอเคค่ะนะจ๋า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตปัดฝุ่นออกก่อนโอเค คือตัวสกปรกมากเลยอ่ะ ตรงนี้แดดจ้ามองไม่ค่อยเห็น มองเห็นไหมเนี่ยเป็นสีเหลืองอ่ะ แป๊บนึงนะจ๊ะนะ มันเป็นสีเหลือง มันดูเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนจะผสมกวางอ่ะ นี่โดนแดดแล้วมันเป็นสีเหลือง มันค่อยๆปรับตัวนะความจริงมันเป็นเหลืองเข้มแต่ว่า กล้องมันไม่โฟกัสอ่ะ เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสนะ เป็นสีเหลืองตรงนี้ วันนี้นั่นไงกิ้งตกอีกแล้วตายตายกู ยังไม่ตายค่ะ ก็อาจจะแบบว่า มีคำหยาบนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเนินอ่ะ ตรงนี้นั่นแหละ แต่วางไว้ตรงนี้ดีกว่านะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นสีมันนะ แดดมันไม่แรงนะตรงนี้ต้องแดดแรงๆตรงนี้ นะชอบมากๆเลยอ่ะเวลามันโดนแดดอ่ะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นสีมากเท่าไหร่เพราะว่ากล้องมันไม่โฟกัส กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสอะค่ะ มองสีจะไม่ค่อยเห็นนะกล้องไม่โฟกัส กล้องมันไม่โฟกัสอะ นี่ กล้องไม่ยอมโฟกัส ดูเผินๆก็อาจจะดูเหมือนสีแดงก็ได้นะ ความจริงเป็นสีเหลืองนะเหลืองทอง